สวัสดีครับ พบกับช่อง Osiris นะครับ คลิปนี้นะครับ เราได้คลิปมาจากน้องแชมป์นะครับ ไอ ดี ที่ชื่อพี่ฟ้านะครับ แต่ตอนนี้มันชื่อเป็น S.d.w. GD นะครับ ก็ เพย์แรงนี่ เจ็ดสิบสาม นะครับ น้องแชมป์นี่ส่งคลิปมาให้เราทำหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยคลิปที่เขาส่งมาเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเรียกว่ายักษ์คู่เดียวยักษ์เขียวคู่อ่าต้องพูดอย่างนี้ว่ายักษ์เขียวคู่นะครับ เพราะว่าวันนี้เขาจะเล่นสองตัวละครตัวใหญ่ๆเลยนะครับ สีเขียวอ่าเป็นสายสีเขียวทั้งคู่นะครับ ตัวแรกคือ katakuri ครับ katakuri ตอนนี้เลเวลร้อยนะครับ แล้วใส่เหรียญดูดิครับ รุจิสองเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นหมาป่าอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็คือเป็นเซตยอดนิยมของ katakuri เลยนะครับ เขาจะเน้นไปที่พลังป้องกันนะครับ พลังป้องกันเนี่ยบวกข้างหลังถึงพันหนึ่งนะครับ พลังโจมตีประมาณหกร้อยกว่าแม่งมากกว่าผมอีกไงของผมข้างหลังพันเดียวเองแล้วพลังโจมตีผมห้าร้อยเองนะครับ แล้วก็ยังได้เลือดอีกพันเจ็ดนะครับ ถือว่า อัพเหรียญมาได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับ ยักษ์เขียวอีกตัวนั่นคือ kaido ครับ kaido นะครับเขาเน้นไปที่พลังโจมตีนะครับบวกข้างหลังถึงเกือบพันสองครับพูดง่ายๆในการขาดอีกเก้าก็พันสองแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะลงพลังป้องกันนะครับ ได้เจ็ดร้อยยี่สิบหกนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นสามภัยพิบัติก็ถือว่าใช้ได้แล้วคือเป็นก๊วน kaido นี่แหละ แต่ผมจริงๆอ่ะผมอยากทดลองคลิปคลิปหนึ่งที่เกี่ยวว่า kaido เนี่ยถ้าใครมีนะครับ อันนี้น่าลองว่า ควรจะเน้นไปที่พลังป้องกันเยอะๆ แล้วก็แบบพลังป้องกันบวกข้างหลังสักพันสี่พันห้าไม่รู้ทำถึงป่ะนะ ถ้าทำได้พันสามพันสี่แล้วก็พลังโจมตีสักหกร้อยอ่ะผมว่า น่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับ ก็น่าลองเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าน้องแชมป์เขาจะเล่นฝีไม้ลายมือเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ดูกันสนุกสนุกครับ มาดูกันที่การจัด sup ก่อนนะครับ เป็นสีเขียวทั้งคู่นะครับ ได้เอ่อ sup หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า ทั้งคู่นะครับสองยักษ์เขียวนะครับ เล่นเป็น Attacker Paramecia Grand Line นะครับ มีโซออนได้ไหมครับอ่าไม่มีครับไม่มีโซออนนึกว่ามีโซออนด้วย ก็คือถ้าใช้ Attacker คือเราจะตีแรงขึ้นอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ถ้า Grand Line เนี่ยมันคือเหมือนกับว่าเราจะตีลดลดพลังป้องกันจากลดพลังโจมตีจากสีเดียวกันนะฮะ ก็คือจะเบาลงพูดง่ายๆมาดูที่เกมแรกเลยครับ วันนี้ดูไม่ต้องเครียดนะครับ เพราะว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งผมจะไม่อธิบายเกี่ยวเรื่อง map นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเองนะครับ เราเอา ไอ ดี คนอื่นมาแล้วเรามาพากนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยทำไมเสียงเสียงเพลงมันเป็นเสียงเพลงนี้วะเนี่ย น้องแชมป์ไปปรับอะไรหรือเปล่าครับทำไมเป็นเสียงเสียงอย่างเงี้ยทำไมไม่แบบ เออ หรือว่าเป็นเพราะอะไร อันนี้คลิปเขาส่งมาเป็นอย่างนี้นะ ผมไม่ได้ไปตัดปรับแต่งอะไรของเขานะ คือน่าจะเป็นน่าจะเป็นที่ที่เครื่องเขาเซตไว้นะครับ ไม่เป็นไรภาคแม่งทั้งอย่างนี้เลยครับ <coughs> katakuri ครับเลือดเท่าไหร่ครับเนี่ยขอดูหน่อยครับสายตาผมก็สั้นด้วย สองหมื่นสองนะครับถือว่าเยอะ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 ใช้ได้ครับ katakuri มาครับ katakuri เขาน้องแชมป์นี่พยายามคุยกับผมมาตั้งนานอ้าวโหอันนี้อันจังหวะนี้ดีฮะจังหวะนี้ดี มาครับแล้วก็ปั่นเข้าไปปั่นเข้าไปเสร็จโอ้ katakuri มึนครับมึนมึนเองครับเอาหาเพื่อนไม่เจอไอ้หาศัตรูไม่เจอ น้องแชมป์บอกมึนโอ้ปั่นจนมึนเลยม้วนเมื่อกี้ม้วนตัวมึนครับซอยเข้าไปครับพี่เสือมาก็ซอยเข้าไปกระเด็นออกไปก่อนนะครับโอ้แชงก็มาร่วมล่ามกับกูเกิลใส่เข้าไปครับหนึ่งสองอ้าว น้องแชมป์มาสามด้วยครับหนึ่งสองมาครับสามโอ้โหยัดสามเข้าไปครับล้มไปทั้งคู่ไม่เป็นไรได้เวลาพักหายใจแป๊บหนึ่งครับจังหวะ skill สองมาแล้วนะครับ skill สองมาแล้วก็เอ้าทำยังไงน้องแชมป์ซอยเข้าไปครับ รัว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 เข้าไป เซตนี้มันดีจริงๆครับ skill สองไวเหลือเกินนะครับต่อเข้าไปครับกระเด็นไปแล้วครับ ต่อไปสองทีกระเด็นมาเมื่อกี้นึกว่าจะต่อยล้านหมัดนะครับแม่ พูดถึง ผมก็ไม่คุ้นกับการฟังเพลงนี้แล้วว่าภาคไปนะมันก็แปลกๆนะ <laughs> จริงๆอย่างที่บอกน้องแชมป์ปรึกษาเรื่อง katakuri กับผมมานานแล้วพอสมควรนะครับเขาชอบเล่นตั้งแต่ตอนยังไม่ร้อยครับพอเลเวลร้อยนี่ก็เลยต้องขอคลิปมาลงหน่อยนะครับถือว่าดีครับได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยว่า katakuri แล้วก็ kaido เล่นยังไงนะครับเพราะ kaido เนี่ยผมไม่มีไม่มีอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญญาเล่นด้วยนะครับอ้าวตายแล้วครับโอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเกิดมาใหม่ครับใช้ตัวเดิมป่ะครับน้องแชมป์อ่าน้องแชมป์ใช้ตัวเดิมนะครับ นี่มีโปรเกิดไวเหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนกันเลยครับอันนี้บูทมาด้วยวิ่งอย่างเร็วเลยครับถ้าเดินแม่งโคตรพี่โย่งเหมือนพี่โย่งที่เป็นตลกฮะ ไม่รู้เคยเด็กรุ่นใหม่เคยดูว่าโอ้โหจังหวะนี้ดีครับคือปล่อยให้เราไปยืนเก๊กๆหล่อๆนะครับให้แชงเอ่อเคาน์เตอร์ว่าวก่อนนะครับให้ตั้งเคาน์เตอร์ก่อนแล้วเราค่อยหลบนะครับใช้ได้ครับแชงล้มลงไปก้นจำเบ้าไปเลยครับน้องแชมป์จะทำยังไงครับน้องแชมป์จะทำยังไงโอ้ยแม่งแม่งสาดมาน้องแชมป์นั่นไปหลบจังหวะนั้นก่อนนะครับซวยไปเลยครับหลบพี่เสือครับหลบพี่เสือพี่เสือแม่งเอากูแน่ครับแต่เราซอยก่อนเลยครับอื อันนี้ชมครับตัดสินใจถูกครับไม่ที่ไม่กด skill หนึ่งนะครับเพราะถ้ากด skill หนึ่งนี่น่าจะโดนน่าจะโดนแชงนะครับ ตัดสินใจตัดสินใจที่ถูกครับใส่ skill สองแล้วก็ใส่เข้าไปครับมีใครตายไหมไม่มีใครตายไม่เป็นไรครับโอ้ผมต้องขอดู minimap นะครับเพราะว่าติดนิสัยจริงๆนะครับอืมแชงจะเคาน์เตอร์ครับไม่เป็นไรครับธงเรายังนำอยู่ซอยที่เรียบร้อยครับใส่ไปใส่ไปสองหมื่นหมัดนะครับ ยังไม่ล้านหมัดนะครับเดี๋ยวต้องมีจังหวะล้านหมัดหรือเปล่านะครับต้องรอดูดึงไม่ทันแล้วพ่อแหม <laughs> ไม่สายวิ่งยังดึงไม่ทันเลยแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าชนะครับเพราะว่าสายวิ่งทีมเราดีได้ เอ็ม วี พี ไปด้วยนะครับ มาพบกับเกมที่สองครับเกมที่สองนี่น้องแชมป์บอกว่าขอเล่น katakuri อีกรอบนะครับแล้วอีกสองเกมหลังที่สามเกมที่สี่เนี่ยจะเล่นเอ่อ kaido ให้ดูนะครับ kaido เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ผมว่า ขัดแย้งกับมันมากเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นไงผมไม่ผมมีด้วยแต่ผมผมผมไม่เล่นเพราะว่าผมไม่ชอบท่าหลบมัน ท่าหลบมันกระชากกระชากไปหน่อยแล้วทำให้บอกว่าเหมือนจังหวะพอมันไม่ smooth แล้วมันขัดตาผมเลยไม่ชอบก็อาศัยคลิปเขานี่ครับอาศัยคลิปชาวบ้านครับอ้าวแชงมึงไปไกลสิลงข้างล่างไปดึงธงสิชิวไปไป ไปสิโอ้โหแม่งยังกับลูกติดชิบหาย <laughs> ไม่ไปสักทีอ้าวพอกูไปมึงก็ไปเออดีครับลูกติดพ่อนะครับวันนี้ตามพ่อมาลูกอยู่กับพ่อแล้วกันไม่ต้องไปไหนครับลูก เชื่อฟังนะครับอยู่อยู่กับพ่อไหมโอ้โหเอ้าบิ๊กมัมกระโดดลงมาน้องแชปปาไวครับซอยเข้าไปครับซอยเข้าไปอีก ตอนแรกล้มแล้วตายไปแล้วนะครับจับขุดขึ้นมาจิกหัวขึ้นมาแล้วก็ซอยไปอีกรอบตายไปรอบที่สองนะครับสุดยอดจริงครับ ขึ้นไปด้านบนดีกว่าครับ นี่ผมฟังไปฟังมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนดีดพิณเหมือนหมอลำเลยครับเนี่ยกำลังงงๆกับเพลงนะครับตอนนี้มาถึงก็ปั่นกันใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปอีกแล้วโอ้โหหนวดดำตายเลยครับ หนวดดำตายแต่ที่น่ากลัวไม่ใช่หนวดดำนะครับตอนนี้ที่น่ากลัวคือลูฟี่รอนะครับเพราะลูฟี่รอเนี่ยน่ากลัวมากแน่ตอนนี้ครับโอ้ยโดนดูดครับ กระสอบทรายมันดูดเรานะครับเพราะลูฟี่รอเนี่ยถ้ามันใส่ให้เราฟื้นเลือดไม่ได้จบเลยนะครับคาตาพูดได้เลยว่าตายคาตาเลยครับตายคาตาเลย มาครับแชงมาแชงจะปาด ไปปาดกันหนวดดำนะครับไม่เป็นไรครับจะไปไหนด้วยจะแชงแชงไปเอาลูกไปสองลูกไปครับนี่ ลูกลงไปแล้วครับเรียบร้อยแม่งเมื่อกี้เดินตามเป็นลูกติดพ่อเลยครับสุดยอดจริงๆเฮ้ยแต่ผมไม่ได้ดูชื่อนะไม่รู้คนไทยเปล่าถ้าใช่คนไทยขออภัยนะครับ พากไปตามเนื้อเรื่องต้องบอกอย่างนี้ครับ น้องแชมป์จะทำมันยืนเก๊กๆหล่อเพื่อให้เคาน์เตอร์นะครับนี่คือจังหวะของน้องแชมป์นะครับผมจับจังหวะได้หนึ่งนะครับเจอผมแม่งโดนแน่ครับบอมบอกเลย <laughs> กูไม่เคาน์เตอร์หรอก <laughs> เพราะนิสัยคนเล่นแต่ละคนไม่เหมือนกันก็ซอยอ่ะนะ จะคุยนอกเรื่องไม่ได้เลยนะครับ จะคุยนอกเรื่องในตัววิ่งเข้ามาตลอดน้องแชมป์ใส่ครับหนึ่งสองครับโอ้ยเจอเตะสวนมาหน้าไงเหมือนกันครับแต่ไม่ล้มนะครับ katakuri ไม่มีล้มชายที่ไม่มีคำว่าล้มนะครับจังหวะนี้ก็ซอยครับซอยให้มันหล่นลงไปครับก็หลบได้ครับเสียดายจังหวะนี้อ้าวหลบได้เหมือนกันครับรู้ทันเหมือนรู้ทันครับรู้ทันกับรู้ทันนะครับ พี่หนวดก็มาครับดึงหลบทันครับผมจังหวะนี้สวยจริงๆครับ แล้วก็ต่อเข้าไปโอ้จะเลยครับขออภัยครับเลยเงียบไปนะครับ ซอยอีกแล้วครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับหนวดดำก็เจอหนวดดำเข้าไปครับ เราก็อยู่ตรงกลางนะน้องแชมป์ก็อยู่ตรงกลางนะครับ จังหวะนี้หนวดดำดึงครับ skill สอง skill สอง skill สองปล่อยให้เขาเล่นกันเองครับเราก็ยืนเป็นตัวประกอบไปเฉยครับบ้านเราด้านล่างก็เหมือนกำลังจะโดนนะครับเหมือนกำลังจะโดนนะครับแต่มีคนไปช่วยแล้วไม่เป็นไรครับปล่อยไว้น้องแชมป์ก็บอกเดี๋ยวอยู่ข้างบนนี่แหละครับ ยืนรออยู่ข้างบนครับเอกสอบทรายมาอีกแล้วครับ อืมป้าเจอป้าสอยครับเปิดป้าสอยเหลือสิบเอ็ดวิครับอยู่ข้างบนหล่อๆไม่ต้องทำอะไรครับ โอ้โหเนื้อลมก็ไม่เก็บด้วยครับไม่หิวนะครับนี่โอ้โหนี่ฟี่รอเนี่ยที่ผมบอกครับตัวน่ากลัวสำหรับ katakuri เลยนะครับเรียบร้อยครับจบไปครับโอ้โหสี่หนึ่งครับ ยืนธงเท่ๆเฉยเนี่ยใส่ใส่โล่มันจริงๆมันไม่ต้องไปไหนครับคือถ้าคุมธงให้ได้สักธงหนึ่งเนี่ยครับเอา เอ็ม วี พี ด้วยนะครับคุมคุมธงให้ได้สักธงหนึ่งเนี่ยก็คือแบบว่าทำให้รูปเกมมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเขามาดึงธงนี้ไม่ได้นะครับรูปเกมเปลี่ยนทันทีนะครับ มาแล้วครับเป็นตัวที่ผมรอคอยนะครับนั่นก็คือ kaido นะครับ kaido น้องแชมป์เลเวลร้อยอยู่แล้วครับเพราะเป็นตัวหลักของน้องแชมป์เลยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยเนี่ยถ้าเมื่อกี้ถ้าหลบเห็นไหมแม่งขัดจังหวะเหมือนแบบยึกยึกอะไรอย่างแม่งไม่รู้คือแบบผมดูแล้วแม่งขัดตามากนะครับมาถึงก็กินเหล้าโอ้โหร่วมกวนกินเหล้ากันสองคนครับอืมฟาดไปหนึ่งตายไปหนึ่งด้วยครับตายไปหนึ่งน้องแชมป์ตีตีตีครับตีโอ้โหแม่งตีตั้งเจ็ดพัน เหี้ยโหดจริงครับ kaido อืมเวลากินเหล้าแล้วมันโหดจริงๆครับเสียดายต้องหลบไม่ได้ถ้าหลบได้ผมว่าแม่งเป็นเป็นแบบกึ่งกึ่ง อี เอ็กซ์ กึ่งกึ่ง อี เอ็กซ์ ได้เลยนะแม้ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ นะแต่เป็นกึ่งกึ่งด้วยนะเพราะว่าถ้าหลบได้นี่คือโกงสุดๆแล้วครับ kaido จังหวะนี้โดนโอ้โหเลือด เลือดกบเกือบหมดหลอดนะครับน้องแชมป์จะฆ่าตัวตายแล้วไปเกิดใหม่ไหมครับน้องแชมป์บอกไม่ครับเพราะเห็นธงนี้ว่างครับผมไม่ สายตาดีครับ ดุดเหยี่ยวอันนี้ดุดเหยี่ยวครับ kaido ไม่ธรรมดา ตัวตัวก็ใหญ่นะครับแรงก็ดีนะครับแต่ดึงธงช้านะครับเหมือนงัดธงออกมาไม่ขึ้นจากสมบัตินะครับ kaido ครับเจอไม่พี่โอ้ย พากไม่ทันครับเพราะว่าเห็นโดดดำโดนแล้วร้องซีดเลยครับ จุกครับโดนฟาดไปที่ท้องน้อยครับโดดดำนี่โอ้ จริงๆนี่ให้นัตติงมาพากนี้น่าจะมันนะครับเกมนี้โอ้ยโอ้โหฟี่รอมาอีกแล้วครับ แม่งเจ็บครับพอฟี่รอมามันใส่ skill มาแล้วเราไม่ได้เกิดไอเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เด้ง เด้งเลือดอีกรอบอะเกิดอีกรอบฮะ เพราะว่าถ้าเอ้ยแต่ท่านี้มันเหมือนเป็น bug อยู่นะเพราะว่าผมกับโกแฮรี่ดูกันอยู่ว่ามันแบบบางครั้งก็ติดบางครั้งก็ไม่ติดนะเดี๋ยวต้องลอง test กันอีกทีนะฮะโอ้โหเจอป้าฟาดเข้าไปครับอืม ไปไหนครับป้าอ้าวป้าไม่ป้าหายไปไหนไม่รู้ป้าลงไปข้างล่างแน่เลยครับไม่เป็นไรครับจัดฟรีรอต่อครับจัดฟรีรอต่อโอ้โหฟรีรอแม่งจัดเราก่อนครับก่อนจะจัดมันครับอืมมาครับจักรพรรดิเจอจักรพรรดิหน่อยเว้ยจักรพรรดิเจอจักรพรรดิหน่อยหุงฟาดไปสองทีขอแค่สองถึงสามทีเท่านั้นครับบิ๊กมัมไปแน่ๆครับเจอ kaido อย่างนี้อ้าวมันหลบต่อหน้าฟาดเข้าไปครับโดนไหมครับเนี่ย มุมกล้องผมก็งงกับมุมกล้องเหมือนกันครับไม่รู้แชมป์เคอร์เซ็นมุมกล้องยังไงฟาดไปเรียบร้อยตายไปเรียบร้อยครับ อืมถือว่าเป็นตัวทีเด็ดนะครับเล่นได้ดีนะครับ kaido นะผมพูดได้เลยว่าถ้าผมเล่นเองผมก็เล่นไม่ได้อย่างนี้นะครับเพราะว่า kaido เป็นตัวที่ผมไม่ได้จริงๆครับไม่ได้คือไม่ได้เลยครับประมาณนั้นก็ฟาดเข้าไปครับไหนครับฟาดใครไปเมื่อกี้ กำลังหาอยู่ครับมองตามเกมฟังเพลงไปเรื่อยๆครับเหมือนเสียงดีดพิณครับ เหมือนตอนโซโลออกตอนตอนในการ์ตูนนะมากินเหล้ากันย้อมใจกันครับเจอป้าครับ เจอสาวตูดขนาดนี้ต้องย้อมใจนิดนึงครับก่อนที่จะเข้าไปฟาดนะครับ โอ้โห ตายแล้วครับพี่หนวดจะมาคนเดียวโอ้โหคาตาจะมาลัวครับ จริงๆผมพูดเลยนะถ้า kaido เจอคาตานี่ kaido ชอบนะรัวมานี่เราได้กระบองฟาดอีกนะ ฟาดเข้าไปครับโอ้โหฟาดเข้าไปใครหน้าแหกครับเนี่ยคาตาหน้าแหกครับ โอ้โห katakuri เรียกว่าจบเกมครับโอ้โห จังหวะนี้มันเหมือนกันครับ kaido แม่งมันนะใช้ได้เอ้ยนี่นี่เบอร์หนึ่งไหมไอเรือเบอร์หนึ่งนี่เล่นดีนะฮะขอชมเขาด้วยนะครับเขาผมผมชอบเล่นกับเขานะครับเขาเล่นดีอยู่นะครับ โอ้โหน้องแชมป์ฆ่าไปถึงหกตัวนะครับ ไม่ธรรมดาครับ kaido มาเป็นเกมสุดท้ายนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมกันมาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยกดไลค์กด subscribe นะครับกดให้ผมหน่อยนะครับกดกันทีเดียวพอนะครับรักน้อยๆรักนานๆครับไม่ต้องกดกันเยอะนะครับกดเป็นเลขไม่ต้องกดเป็นเลขคู่ง่ายๆกดเป็นเลขคี่เลยนะครับเป็นเกมสุดท้ายมาดูกันครับว่าจะมันขนาดไหนครับ kaido ใหม่ครับผมเกลียดท่าหลบแม่งจริงนะครับแล้วยิ่งเจอเสียงเพลงนี้ที่มึนไปแล้วเวลาภาคนี่มึนไปเลยกินเหล้าอีกแล้วครับอืฝั่งนั้นมีบิ๊กมัมด้วยนะครับแล้ว kaido จะฟาดใครฟาดบิ๊กมัมไงเราโอ้โห ฟาดเข้าไปเต็มตูดเลยครับบิ๊กมัม บิ๊กมัมกระเด็นกระดอนเลยครับกลับบ้านเลยครับ เจอแชงไหมครับแชงมาแชงมันต้องตั้งเคาน์เตอร์ใช่ไหมโอ้ยน้องแชมป์บอกแชงต้องตั้งเคาน์เตอร์ไม่เป็นไรครับฟาดไปก่อนครับโอ้ย หน้าแหกครับระยะกระบองอยู่ที่หน้าพอดีหน้าแหกเต็มๆครับเจอกระบองหนามของ kaido เข้าไปนะครับ ตอนนี้รูปเกมก็นำอยู่นะครับ โอ้โหผม เวลาที่ผมตัดต่อเนี่ยผมตัดในคอมใช่ไหมแล้วจอแม่งเล็กไงผมมองแบบมอง minimap ลำบากมากตอนนี้ พยายามดูอยู่นะครับดู minimap เพราะว่าเวลาเล่นจะติดดู minimap คราวนี้ดูลำบากมากน้องแชมป์มารออยู่ครับรออยู่รอจังหวะนิดนึงนะครับ kaido อ้าว kaido โดนช็อตครับ kaido โดนฟาดเข้าไปครับ แต่ kaido ไอ้นี่ไอ้โดดดำโทษนะครับ แต่โดดดำไม่ตายคาตาตายครับคาตาบอกโอ้กูเป็นแพ้ระบาดแล้วแดกเหล้าเข้าไปอีกแล้วครับยกซดเข้าไปครับไหนไหนอยู่ไหนครับโนดดำอยู่ไหนครับจักรพรรดิต้องเจอจักรพรรดิแหมเปลี่ยนเป้าหมายครับเห็นสาวไม่ได้ครับน้องแชมป์เห็นสาวไม่ได้โอ้โหโดนสาวฟาดหน้าต่อกลับมาครับกระเด็นเนาะกลับกลับมาที่ฐานเลยครับน้องแชมป์บอกอืมเซ็งครับน้องแชมป์เซ็งโอ้ป้าก็ช็อตป้าก็ช็อตอ้าว skill มาครับฟาดเข้าไปครับโอ้โห อืมป้าไม่ตายนะครับแต่ซีซ่าบอกกูเกี่ยวอะไรด้วย มึงสองคนทะเลาะกันแล้วมึงเกี่ยวอะไรด้วยครับหมูจักรพรรดิทะเลาะกันโอ้โห บอกซีซ่าบอกว่าหน้าแหกเลยครับเกี่ยวไม่เกี่ยวด้วยเลยนะครับมาครับ มาเจอป้าต่อนะครับเจอบิ๊กมัมต่อบิ๊กมัมยังไม่เข้ามาต้องแชมป์ดึงธงก่อนครับอ่าแล้วก็ฉากหลบออกมานะครับจังหวะนี้ป้าฟาดมาครับเอาป้ามันหลบครับใส่ตูดครับอือโหป้าไม่ตายครับ เป็นไปได้ไงครับป้าไม่ตายไม่น่าเชื่อนะครับอืม แต่เราตายครับ <laughs> เรียบร้อยครับเปิดมา kaido มาอีกรอบครับ ท่าเดินท่าเดินเหมือนแบบย่างสามขุมนะครับดูแบบเก๋าๆนะครับท่าเดินจะดูเก๋าๆหน่อยแล้วก็ซดเหล้าอีกแล้วครับยกเหล้าขึ้นมาซดนะครับ เขาก็ฟาดกันโนเนียบรมมาต้มครับดูจังหวะหาจังหวะดูครับเอาใครเอาใครเอาใครอาจจะเอาบิ๊กมัมนะครับ นี่ครับใส่บิ๊กมัมโหสี่หมื่นสามสี่หมื่นสี่ครับ เพราะว่าต้องสู้ต้องสู้สมเกียรติครับต้องเล่นจักรพรรดิก่อนนะครับ ถ้าเล่นจักรพรรดิเสร็จแล้วก็ค่อยมาตามเก็บนะครับพวกโลกใหม่นะครับหรือพวกแกนไลน์นะนี่ว่ากันตามเนื้อเรื่องครับฟาดเข้าไปครับโบไฟฟาดไปอุ้ยธงธงบ้านธงขวาเราจะดึงได้ไหมครับธงขวาจะดึงได้ไหมน้องแชมป์ ไปช่วยเขาดึงหน่อยไหม อ้าวจะหมดเวลาโอ้โหหมดเวลาเสียดายครับเกมนี้แพ้ไปนะครับไม่เป็นไรครับนี่ก็คือคลิปมาจากน้องแชมป์นะครับอ่า ไอ ดี ที่ชื่อพี่ฟ้าแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น S.d.w ของ GD นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ให้คลิปดีๆกับเรามานะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับหวังว่าทุกคนคงมีความสุขกับคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ